ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ที่เมืองเซบู ประเทศฟิลิปปินส์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มันมีอะไรทะแม่งทะแม่ง จนคุณเทเรซา พี ลาซาโร รัฐมนตรีต่างประเทศของฟิลิปปินส์ที่นั่งเก้าอี้ประธานอาเซียนปีนี้ ถึงกับออกอาการงงตาแตกกลางวงแถลงข่าวเลยทีเดียว เพราะนักข่าวเงียบกริบ ไม่ถามถึงความขัดแย้งไทยกัมพูชา ความเงียบงันนี้สะท้อนอะไรบางอย่างกว่าแค่การลืมถาม แต่มันอาจหมายถึงสัญญาณอันตราย ที่บ่งบอกว่าโลกกำลังมองเพื่อนบ้านของเราด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทั้งในแง่ของความน่าเชื่อถือที่ติดลบ และสถานะที่ใกล้เคียงกับคำว่า รัฐอันธพาลเข้าไปทุกที
หืม รัฐอันธพาลเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เรื่องของเรื่องคือเมื่อวันที่ 29 มกราคม ปี 2569 บรรดานักข่าวจากทั่วสารทิศที่ไปทำข่าว ต่างก็พากันรูดซิปปากสนิท ไม่มีใครยกมือถามเรื่องความขัดแย้งไทยกัมพูชาเลยสักคนเดียว คุณลาซาโรแกถึงกับหลุดปากออกมาตอนจบงานว่า พวกคุณจดจ่อเฉพาะกับประเด็นข้อพึงปฏิบัติและประเด็นพม่าเท่านั้นเหรอ ฉันหวังว่าพวกคุณจะถามเกี่ยวกับประเด็นอื่นๆ อย่างเช่นประเด็นชายแดนไทยกัมพูชา แต่เนื่องจากคุณไม่ได้ถาม ฉันขอบคุณคุณมากๆ ฟังดูเหมือนจะขอบคุณนะ แต่ผมว่าน้ำเสียงนี่ประชดประชันสุดๆ เลยแหละครับ
ก็แปลกจริง ๆ นะคะ เรื่องใหญ่ขนาดใช้เครื่องบินรบกัน แต่ทำไมนักข่าวทำเมินกันหมด
คือสถานการณ์ตอนนี้มันเปราะบางมากนะครับ หลังจากที่ทางการไทยและกัมพูชาได้ลงนามหยุดยิงกันไปเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมา แต่ฝ่ายนู้นเขายังพยายามจะขุดสนามเพิ่มแถวแถวๆปราสาทพระวิหารอีกต่างหาก ทางฟิลิปปินส์ในฐานะประธานอาเซียนคนใหม่ เขาก็พยายามจะดันบทบาทของคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน ให้เข้าไปดูในพื้นที่ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าอีกฝ่ายยังเล่นไม่ซื่อแบบนี้ ผู้สังเกตการณ์ก็คงทำอะไรไม่ได้มาก
งั้นถามหน่อยค่ะว่าทำไมนักข่าวในที่ประชุม นักข่าวถึงพร้อมใจกันปิดปากเงียบ เรื่องไทยกัมพูชาคะ
แหมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าบรรยากาศในที่ประชุมระดับอาเซียนเนี่ยมันมีความเกรงใจกันอยู่สูงมากครับ โดยเฉพาะกับประเด็นที่มันละเอียดอ่อนต่อความมั่นคง เรื่องไทยกัมพูชารอบนี้ มันไม่ใช่แค่ทหารยิงกันธรรมดา แต่มันมีการใช้อาวุธหนัก มีเครื่องบิน F-16 ของเรา บินไปทักทายฐานที่มั่นฝ่ายตรงข้ามด้วย ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ แต่ที่นักข่าวเขาเงียบเนี่ย ผมมองว่าส่วนหนึ่งคือการเซ็นเซอร์ตัวเองครับ
เซ็นเซอร์ตัวเองยังไงคะ
คือนักข่าวในภูมิภาคนี้เขารู้ทางลมดีครับ ว่าถ้าถามอะไรที่มันไปจี้จุดตายของผู้นำหรือไปกระทบกระทั่งกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่กำลังเปราะบาง เขาอาจจะโดนแบล็คลิสต์เอาได้ง่ายๆ ยิ่งเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับตระกูลผู้นำของทั้งสองประเทศ ทั้งตระกูลชินวัตรของไทย และตระกูลฮุนของกัมพูชา การถามคำถามที่แหลมคมเกินไป อาจจะทำให้พวกเขาทำงานลำบากในวันข้างหน้าครับ อีกอย่างคือกระแสข่าวโลกตอนนี้ มันไปเทกันที่เรื่องพม่ากับเรื่องทะเลจีนใต้หมดแล้วครับนักข่าวพวกนี้เขาก็อาจจะมองว่าเรื่องไทยตีกับเขมรเนี่ยเป็นแค่เรื่องทะเลาะวิวาทหลังบ้านที่เดี๋ยวก็ดีกัน
แล้วการที่ไม่มีชาติไหนสนใจ มันก็ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะว่า กัมพูชาไม่มีตัวตนและไร้น้ำยาในเวทีอาเซียนนะคะ
โอ้โห อันนี้ผมว่าพูดได้เต็มปากเลยครับว่าสำหรับเขมรการที่ไม่มีใครถามเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าในสายตาของชาวโลก หรือแม้แต่เพื่อนสมาชิกอาเซียนด้วยกัน กัมพูชาในยุคของฮุนมาเน็ตผู้นำรุ่นลูกเนี่ยยังไม่มีบารมีพอที่จะดึงดูดความสนใจ หรือสร้างน้ำหนักในเวทีการทูตได้เท่ากับรุ่นพ่อ เขาอาจจะมองว่ากัมพูชาเป็นแค่ตัวประกอบที่คอยสร้างความรำคาญมากกว่าเป็นตัวแปรสำคัญครับ
ดูไม่มีราคาเลยนะคะ
แต่ว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิดหรอกครับ คือถ้าเทียบกับพม่าที่กำลังจะเป็นรัฐล่มสลาย หรือปัญหาทะเลจีนใต้ที่มีพี่ใหญ่อย่างจีนกับอเมริกาลงมาเล่นด้วยเนี่ย ปัญหาของกัมพูชาที่เที่ยวไปหาเรื่องแย่งพื้นที่ชาวบ้านในสายตาอินเตอร์เขาอีกอย่าง กัมพูชาเองก็วางตัวเป็นเด็กดีของจีนมาตลอดในเวทีอาเซียน เวลาชาติอื่นเขามองมา เขาก็เห็นแค่เงาของปักกิ่ง ไม่ได้เห็นตัวตนของกัมพูชาจริงๆหรอกครับพอเกิดเรื่องขึ้นมาคนเขาก็เลยอาจจะคิดว่า อ๋อ เดี๋ยวจีนก็คงมาจัดการเอง อาเซียนเลยไม่อยากจะเอาตัวเข้าไปเกลือกกลั้วให้เปลืองตัว
เข้าใจเลยค่ะ แล้วประเด็นที่ว่าโลกเขารู้กันหมดว่าไทยแค่ป้องกันตัวไม่ได้ไปละเมิดใคร เลยไม่มีดราม่าอะไรให้ขยี้ต่อ
อันนี้หมัดเด็ดของเราเลยครับ ผมมั่นใจว่าลึกๆแล้ว นานาชาติเขารู้ข้อมูลเชิงลึกครับ ว่าใครเป็นใคร เหตุการณ์มันเริ่มชัดเจนตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2568 ที่ทหารไทยเราไปเหยียบกับดักระเบิด ซึ่งฝ่ายไทยเรายืนยันว่าเป็นระเบิดใหม่ที่เพิ่งเอามาวางดักกัน นี่มันพฤติกรรมลอบกัดชัดๆครับ พอเราโดนก่อนเราก็ต้องสวนกลับสิครับ จะให้ยืนเฉยๆให้เขาทำร้ายได้ยังไง กองทัพอากาศเราถึงได้จัด F-16 บินไปสั่งสอนซะหน่อย และที่สำคัญ โลกเขามีดาวเทียม มีสายข่าวกรอง เขาเห็นหมดว่าใครขยับก่อน ใครขุดหลุมพรางก่อน การที่นักข่าวเงียบ อาจจะเป็นเพราะเขาเห็นหลักฐานแล้ว ว่าไทยเราทำตามกฎการปะทะอย่างเคร่งครัด คือเราป้องกันอธิปไตยของเราไม่ได้ไปรุกรานใครก่อน ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดจริง ป่านนี้องค์กรสิทธิมนุษยชนคงด่าหน้าออกมาด่าเราเละเทะไปแล้ว
แล้วถ้าเทียบกับพม่าที่กำลังจะเป็นรัฐล่มสลาย ปัญหาเขมรปีนผามาเคลมที่กลายเป็นเรื่องไร้สาระที่อาเซียนไม่อยากเสียเวลาคุยด้วยใช่ไหมคะ
ชัดเจนครับ ลองนึกภาพตามนะครับ บ้านพม่าไฟกำลังไหม้ลามไปทั้งหลัง คนตายเป็นเบือ ประชาชนหนีตายกันจ้าละหวั่น รัฐบาลทหารคุมอะไรไม่ได้เลย กลายเป็นรัฐล่มสลายที่ส่งผลกระทบไปทั่วภูมิภาค ทั้งยาเสพติด ค้ามนุษย์ ผู้ลี้ภัย กับอีกบ้านกัมพูชา แค่มายืนตะโกนด่าอยู่รั้วบ้านเรา พยายามจะขยับหลักเขตเข้ามาทีละนิ้วสองนิ้ว ถามว่าอาเซียนจะเอาเวลาไปสนใจบ้านไหนก่อน ก็ต้องบ้านที่ไฟไหม้สิครับ คือปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ถึงแม้จะมีการยิงกัน มีคนตาย แต่ในมุมมองของอาเซียน มันเป็นปัญหาระดับทวิภาคี หรือเรื่องระหว่างสองคนที่ยังพอคุยกันได้ ยังมีกลไกเจรจากันอยู่ แต่พม่านี่คือวิกฤตภูมิภาคของแท้ครับ ดังนั้นการที่กัมพูชาพยายามจะปีนผามาเคลมที่แถวปราสาทพระวิหารหรือตาเมือนธมเนี่ย อาเซียนเขาอาจจะมองว่าน่ารำคาญมากกว่าน่ากลัว
งั้นฟิลิปปินส์ที่เป็นสายตรงตะวันตก เขาไม่ให้ราคาเขมรเพราะมองว่าเป็นแค่ลูกน้องจีนที่พร้อมขายชาติกินตลอดเวลาจริงไหมคะ
อันนี้ต้องมองเกมการเมืองโลกให้ออกครับ ฟิลิปปินส์ยุคนี้ภายใต้ประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์เนี่ยเขาซี้ปึ๊กกับอเมริกามาก กลับมาจับมือกันแน่นแฟ้น เพื่อต้านอิทธิพลจีนในทะเลจีนใต้ ส่วนกัมพูชานี่รู้กันทั่วโลกว่าเป็นน้องรักของจีน ชนิดที่ว่าจีนชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ กัมพูชาเปิดรับการลงทุนจากจีน รับอาวุธจีน แถมยังมีข่าวเรื่องให้จีนมาใช้ฐานทัพเรือเรียมอีก
แบบนี้ฟิลิปปินส์คงมองเขมรไม่ค่อยดีเท่าไหร่สินะคะ
ไม่ใช่แค่ไม่ดีครับ แต่ต้องเรียกว่าระแวงเลย เพราะในสายตาฟิลิปปินส์กัมพูชาคือม้านารีที่จีนส่งเข้ามาป่วนอาเซียนพอถึงคราวที่ฟิลิปปินส์ได้เป็นประธานอาเซียน เขาก็คงไม่อยากจะให้ราคากัมพูชามากนัก และฟิลิปปินส์อาจจะมองว่าการที่กัมพูชาพยายามก่อเรื่องชายแดนกับไทย อาจจะเป็นใบสั่งจากลูกพี่ใหญ่ เพื่อให้ไทยเสียสมาธิ หรือเพื่อป่วนความสามัคคีในอาเซียนก็ได้ ดังนั้นการเมินอาจจะเป็นวิธีดักหลังที่ดีที่สุด
แรงมากค่ะ แล้วประธานอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์ดูน่าไว้ใจและเป็นกลางมากกว่าอันวามาเลเซียจริงไหมคะ
ผมบอกเลยว่าจริงครับ ตอนที่มาเลเซียเป็นประธานหรือเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยเนี่ยเรามักจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจตลอด อย่างตอนข้อตกลงหยุดยิงกัวลาลัมเปอร์เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2568 เซ็นกันปุ๊บไม่กี่เดือนก็พังปั๊บ คนไทยหลายคนมองว่ามาเลเซียอาจจะมีวาระซ่อนเร้นหรือเปล่า โดยเฉพาะเรื่องปัญหาชายแดนใต้ของเราที่มาเลเซียก็มีเอี่ยวอยู่
แล้วฟิลิปปินส์ล่ะคะ
กับฟิลิปปินส์เนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาชายแดนติดกัน และเราก็เป็นพันธมิตรที่เก่าแก่กันมานาน ทั้งในฐานะผู้ก่อตั้งอาเซียน และพันธมิตรนอกนาโต้ของอเมริกาเหมือนกัน สไตล์การทำงานของคุณลาซาโรและรัฐบาลฟิลิปปินส์ดูจะมีความตรงไปตรงมามากกว่า ไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมแบบการเมืองมุสลิมที่อันวาอิบราฮิมเขาถนัด อีกอย่างฟิลิปปินส์เขากำลังมีเรื่องกับจีน เขาก็ต้องการแรงสนับสนุนจากไทยเหมือนกัน ดังนั้นเขาคงไม่กล้าทำอะไรที่มันเอียงไปเข้าข้างเขมรจนน่าเกลียดหรอกครับ ในสายตาผม ผมว่าฟิลิปปินส์แฟร์กว่ามาเลเซียเยอะครับ
หรือนี่คือการเอาคืนของฟิลิปปินส์ที่ฝังใจตอนฮุนเซนถอนเรื่องทะเลจีนใต้ออกตามใบสั่งจีนเมื่อหลายปีก่อนคะ
โอ้โห เรื่องนี้คือรอยแค้นของฟิลิปปินส์เลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี พศ 2555 ตอนนั้นกัมพูชาเป็นประธานอาเซียน แล้วฮุนเซนครับทำแสบมาก แกเล่นล้มโต๊ะไม่หยอดให้ออกแถลงการร่วมอาเซียนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 45 ปี เพียงเพราะฟิลิปปินส์กับเวียดนามขอให้ระบุเรื่องข้อพิพาททะเลจีนใต้ลงไป แต่จีนไม่ชอบ ฮุนเซนเลยจัดให้จีนแบบถวายหัวเลยครับ
อ่า
ฟิลิปปินส์โกรธมากครับตอนนั้น มันเป็นการตบหน้าฟิลิปปินส์ฉาดใหญ่กลางเวทีโลก มาวันนี้ปี 2569 ฟิลิปปินส์ได้กลับมาเป็นประธานอาเซียนอีกครั้ง แล้วกัมพูชากำลังมีปัญหาอยากให้อาเซียนช่วยเรื่องชายแดนไทย คุณคิดว่าฟิลิปปินส์จะทำยังไง ก็ต้องมีรายการเอาคืนกันบ้างครับ การที่คุณลาซาโรทำเป็นประหลาดใจว่า อ้าว ไม่มีใครถามเรื่องเขมรหรอ งั้นขอบคุณนะ จบข่าว มันเหมือนการบอกไกลๆว่า ทีเอ็งข้าไม่ว่า ทีข้าเอ็งอย่าโวย กรรมตามมาติดจรวดเลยครับ
แล้วสรุปแล้วกัมพูชาเป็นแค่รัฐโจรที่วันๆไม่พัฒนาอะไรใช่หรือเปล่าคะ
คำว่ารัฐโจรเนี่ยจะฟังดูแรง แต่ถ้าดูจากพฤติกรรมและหลักฐานที่ปรากฏ มันก็ปฏิเสธยากนะครับ ลองดูสภาพเศรษฐกิจบ้านเขาตอนนี้สิ นอกจากบ่อนคาสิโนที่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดตามชายแดน ตั้งแต่ปอยเป็ดยันเกาะกง มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันบ้าง แล้วไอ้บ่อนพวกนี้เนี่ย เบื้องหลังมันก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดีๆนี่เอง หลอกคนไทย หลอกชาวโลกไปทำงานเป็นทาสแล้วดูดเงินกลับไป
เห็นข่าวว่าไทยเราทิ้งระเบิดใส่พวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในปฏิบัติการเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา กองทัพไทยเราจัดหนัก เล็งเป้าไปที่ตึกพวกนี้ โดยอ้างว่ามันเป็นภัยคุกคามแบบผสมผสาน คือเป็นทั้งแหล่งซ่องสุมกำลังทหาร และแหล่งอาชญากรรม สร้างรายได้จากการหลอกลวงชาวบ้าน ในขณะที่ประชาชนตาดำๆของกัมพูชายังยากจนข้นแค้น แต่ตระกูลผู้นำและพวกพ้องนายพลกลับรวยเอารวยเอา มีคฤหาสน์หรูขับรถสปอร์ต นี่มันเข้าข่ายสูบเลือดคนจนมาปรนเปรอคนรวยชัดๆครับ
อ่า
แล้วการดิ้นรนจะเอาพื้นที่ที่ไม่มีแม้แต่น้ำมันดิบ เป็นแค่ตรรกะวิบัติของรัฐอาชญากรรม ที่ใช้ความคลั่งชาติมาบังหน้าความล้มเหลวเลยครับ คือพื้นที่บนบกแถวแถวปราสาทพระวิหารหรือตาเมือนธมเนี่ย เอาจริงๆ มันไม่ได้มีบ่อน้ำมันหรือเหมืองทองคำอะไรหรอกครับ มันเป็นป่าเป็นเขา เป็นซากทางประวัติศาสตร์ แต่ที่เขาต้องดิ้นจะเอาให้ได้เนี่ย มันเป็นเรื่องของการเมืองภายในล้วนๆเลยครับ
ยังไงคะ
คือรัฐบาลฮุนมาเน็ตเนี่ยครับเข้ามาบริหารประเทศท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าของแพงคนตกงาน แล้วทีนี้จะทำยังไงให้คนไม่ลุกมาประท้วง ก็ต้องสร้างศัตรูภายนอกขึ้นมาไงครับ ปลุกกระแสคลั่งชาติให้เกลียดไทย ให้คนเขมรรู้สึกว่าต้องรวมพลังกันปกป้องแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นมุกเดิมๆที่ใช้มาตั้งแต่รุ่นพ่อครับ คือเมื่อไหร่ที่บ้านเมืองแย่ให้ชี้หน้าด่าไทย เอาเรื่องดินแดนมาบังหน้าความล้มเหลวในการบริหารประเทศ เป็นตรรกะวิบัติของรัฐที่ไม่รู้จะพัฒนาประเทศยังไงให้เจริญ ก็เลยต้องใช้วิธีจนโจรแบบเนี้ยครับ
อือหือ มุกเก่าแต่ก็ยังใช้ได้ผลสินะคะ พฤติกรรมลวงโลกของกัมพูชาที่ชอบยึดพื้นที่ชาวบ้านไปทำรังโจร
แน่นอนครับ อีกอย่างอาเซียนเขาไม่ได้กินหญ้านะครับ เขามองออกว่าอะไรเป็นอะไร การที่กัมพูชาชอบขยับหลักเขต รุกล้ำพื้นที่เข้ามา และพอเราจับได้ก็โวยวายไปฟ้องศาลโลกหรือฟ้อง UN เนี่ย มันเป็นพฤติกรรมเด็กเลี้ยงแกะที่ใครๆก็เอื่อมและพื้นที่ที่พยายามจะยึดไปเนี่ยเอาไปทำอะไร ส่วนใหญ่ก็เอาไปปล่อยสัมปทานให้นายทุนจีนเช่า หรือไม่ก็ทำเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษบังหน้า แต่ข้างในทำบ่อนทำแหล่งฟอกเงิน
อือหือ
การกระทำแบบนี้มันทำลายความน่าเชื่อถือของภูมิภาค อาเซียนเขากำลังพยายามสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นภูมิภาคที่สงบสุข น่าลงทุน แต่พอมีรังโจรโผล่ขึ้นมากลางวงแบบนี้ มันก็เสียกันไปหมด เขาถึงได้พยายามแช่แข็งปัญหานี้ ไม่อยากจะลงไปเกลือกกลั้วให้มือเปื้อน ปล่อยให้ไทยจัดการสั่งสอนไปน่ะดีแล้ว เขาคงคิดแบบนี้แหละครับ
เหมือนมองชีวิตคนไม่มีค่าเท่าผลประโยชน์ตัวเองเลยนะคะ
จริงครับ ยอดผู้เสียชีวิตนับร้อยทั้งทหารและชาวบ้านที่ต้องตายไปในปีที่ผ่านมา ถามว่าตายเพื่ออะไร เพื่อให้ตระกูลฮุนยังคงอำนาจต่อไปได้ เพื่อให้นายพลบางคนได้งบประมาณซื้ออาวุธเพิ่ม ชีวิตของทหารเกณฑ์กัมพูชาที่ถูกส่งมาตายที่แนวหน้าเนี่ย แทบไม่มีค่าอะไรเลยในสายตาของชนชั้นนำของเขา ผู้นำที่ดีย่อมต้องเห็นชีวิตประชาชนสำคัญที่สุด แต่พฤติกรรมที่ผ่านมาทั้งการส่งทหารมาเหยียบกับระเบิด การยั่วยุให้เกิดสงคราม ทั้งที่รู้ว่าศักยภาพกองทัพตัวเองสู้ไทยไม่ได้เลย มันแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมจะเทหมดหน้าตักด้วยชีวิตของคนอื่น เพื่อแลกกับคะแนนเสียงหรือความมั่นคงของเก้าอี้ตัวเอง นี่คือวิถีของรัฐบาลโจรที่มองคนเป็นแค่ผักปลา
สุดท้ายตกลงแล้วคณะผู้สังเกตการณ์จะมีประโยชน์อะไรคะ ถ้าอีกฝ่ายยังจ้องแต่จะลอบกัด และไม่เคยเคารพกติกาโลกแบบนี้
แทบไม่มีประโยชน์ครับ ตราบใดที่ AOT ไม่มีเขี้ยวเล็บ คือมีหน้าที่แค่ไปดูเฉยๆ แต่ไม่มีอำนาจสั่งการหรือลงโทษใคร มันก็เหมือนเสือกระดาษครับ คือทีมผู้สังเกตการณ์จะเข้าไปในพื้นที่ได้ก็ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ แล้วถ้ากัมพูชาเขาแอบเอาปืนใหญ่ไปซ่อนไว้ หรือแอบขุดอุโมงค์ลอบกัดเรา เขาจะให้ AOT เข้าไปดูไหมล่ะครับ ก็คงไม่ และประวัติศาสตร์ก็สอนเรามาแล้วว่าฝั่งนู้นเขาเซ็นสัญญาอะไรไว้ เชื่อถือไม่ค่อยได้หรอกครับ วันนี้เซ็นหยุดยิง พรุ่งนี้วางระเบิด มันเป็นลูปนรกที่วนเวียนอยู่แบบนี้
แล้วจะมีทางออกไหมคะ
ทางออกเดียวคือเราต้องเข้มแข็งครับ กองทัพไทยต้องพร้อมรบตลอดเวลา อย่าไปหวังพึ่งกระดาษสัญญาหรือคนกลางที่ไม่มีอำนาจ การที่ไทยเราตอบโต้รุนแรงในรอบที่ผ่านมา ผมถือว่ามาถูกทางแล้ว ต้องทำให้เขารู้ว่าอย่ามาเล่นกับไฟ ส่วน AOT เนี่ยมีไว้ก็ดีกว่าไม่มี อย่างน้อยก็เอาไว้เป็นพยานให้โลกรู้ว่าใครกันแน่ที่เริ่มก่อน แต่จะให้หวังพึ่งพามาปกป้องเรา ฝันไปเถอะครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุด กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป สวัสดีครับ